王子はんの足元明るう照らして一緒に歩きまひょ。
สวัสดีครับ เราก็อยู่กับ MMDs11 นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Princess Connect Redive นะครับ ของเซิร์ฟเวอร์ไทยนะ วันนี้ก็จะมาแนะนำฮีโร่ ไม่แนะนำเชิงแนะนำดีกว่า แนะนำการจัดจะต้องจัดตำแหน่ง 5 เนี่ย 5 ตำแหน่งเนี่ยให้ได้ก่อนจะไปเริ่มนะ อย่างแรกเลย คือเราต้องหาแท้งก่อน แท้งในเกมนี้ ผมเริ่มจากผมให้ดาวน้อยๆนะ แท้งในเกมนี้ดาวน้อยๆที่ผมคิดว่าเป็นแท้งได้ดีก็ตัวนี้เลย มิยาโกะ สำหรับคนที่เปิดได้มิยาโกะนะ ผมแนะนำให้ปั้นไปเลยยันสุดทางเลย มิยาโกะเป็นตัวที่ดีมากนะครับ เป็นแท้งกายภาพที่ใช้ได้ตั้งแต่ต้นเกมยัน late game ด้วย skill Union Burst เขาทำ damage กายภาพใส่ศัตรูตัวเดียวนะ แล้วก็ฟื้นฟูเลือดตัวเองด้วย แล้วก็ skill นี้เป็น skill ที่อยู่ทำให้ตัวเองอยู่ในสภาวะแบบอมตะ ไม่โดน skill ศัตรูแล้วก็ไม่ตกเป็นเป้าหมายด้วยนะ แล้วก็มี skill นี้ฟื้นฟูเลือดตัวเองนะ แล้วก็มี passive ที่เพิ่มเกราะกายภาพให้ตัวเอง เป็นตัวแท้งกายภาพที่ผมคิดว่าดีที่สุดละในเกมอ่ะ น่าจะถึกสุดๆแล้วตัวนี้ ด้วย skill ที่เขามีนะครับ เป็นตัวที่ถึกมากๆ ผมแนะนำว่าปั้นไปถึง late game เลยนะตัวนี้ ส่วนตัวที่ 2 ที่ผมแนะนำนะ เรามีแท้งแล้ว เราต้องมี support support ของเราผมแนะนำว่าเป็นยุยนะ มีทุกคน มีทุกบ้าน แนะนำว่าปั้นไปเลยตั้งแต่ต้นยันสุดทางเลย คือไม่ปั้นไม่ได้ตัวนี้ ด้วย skill Union Burst ที่ heal เพื่อนทั้งหมดนะ เป็น heal แบบ heal ไม่อาจจะไม่ได้แรงมาก เพราะเขียนว่า heal เพื่อนระดับปานกลางนะ แต่ว่ามันเด็ดตรงนี้ด้วยครับ เพิ่มเกราะกายภาพให้เพื่อนนะครับ ตอนนี้มันอาจจะดูเหมือนน้อยนะ แค่1หน่วยนะครับ พอไป late game มันจะเพิ่มเยอะอยู่เหมือนกันนะ เป็นตัวที่ heal เพื่อนได้ เพิ่มพลังป้องกันให้เพื่อนได้อีก ก็ถือว่าโหดในระดับหนึ่งเลยนะ ตัวนี้ต้องปั้นแล้วน้องยุย พอเรามีแท้งแล้วนะครับ มี sup แล้ว เราต้องมีตัว buff เพื่อนนะครับ ตัวที่ 3ตำแหน่ง buff เพื่อนในทีมนะ ตำแหน่ง buff เพื่อนผมจะให้ 2 ตัวนะต้นเกมที่ทุกคนต้องมีทุกบ้านนะ ก็จะมีน้องโคโคโรได้ทุกคนแน่ตัวนี้ ทำไมน้องโคกถึงโหดนะ ด้วย skill Union Burst เขาที่เพิ่ม damage กายภาพให้เพื่อน 9 หน่วย แล้วก็ damage เวทให้เพื่อน 9 หน่วยนะ ฟื้นฟู HP เพื่อนด้วย เอ้ยฟื้นฟู HP ตัวเองด้วย 160 หน่วย ทำให้โคกเขายืน buff ให้เพื่อนได้แล้วก็ไม่ตายด้วยนะ โหดมาก แล้วมี skill นี้เข้ามาเสริมอีก เพิ่มการเคลื่อนไหวให้เพื่อน ทั้งหมดด้วยนะ แล้วก็ยังมีเพิ่มพลังโจมตีกายภาพ ให้กับเพื่อนทั้งหมดอีก 2 หน่วย เป็นตัวโคตร buff เลยนะครับ เขาเรียกว่าแม่คกแม่คกนะครับ ไม่ปั้นไม่ได้ตัวนี้เก่งตั้งแต่ต้นยัน late เลยนะ มีทุกบ้านครับ ต้องปั้นไปให้สูงๆเลยตัวนี้ แล้วก็ตำแหน่ง damage นะ ผมแนะนำเอริโกะนะ เอริโกะเป็นตัว damage ที่โคตรแรงเลยนะครับ ต้นเกม แล้วก็มี Union Burst เป็น Union Burst เดี่ยวด้วยนะครับทำให้ลงดันได้สบายมาก ก็ Union Burst เขาทำ damage ใส่ศัตรูตัวเดียวนะ แล้วก็ถ้าจัดการศัตรูได้ก็จะเพิ่ม damage ให้ตัวเองไปอีกนะครับ ก็ถือว่าเด็ดดวงกันเลยทีเดียวตัวนี้ ผมแนะนำว่าให้ปั้นนะถ้าใครมีนะเอริโกะ มาถึงตำแหน่งสุดท้ายนะครับ ตำแหน่งนี้ผมคิดว่าเราเลือกตัวที่เราชอบนะครับ สักตัวหนึ่งอะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น sup หรือเป็น tank หรือเป็น support หรือเป็น damage นะครับ เลือกตัวที่เราชอบเลยนะครับ เข้าทีมไปเลย ถ้าผมชอบตัวไหนผมก็จะจับตัวนั้นเข้าทีมไปเลย แต่ว่าหลังๆมันใช้ไม่ได้นะ แต่ว่าต้นเกมเราใช้ไปก่อน เราเลือกตัวที่เราชอบเลยนะครับ ใส่เข้าไปเลย สมมุติเรามีตัวดาว 3 ดาวมาโฮเราคิดว่าเราไม่รู้จะใช้ตัวอะไรละ เราก็ใช้มาโฮเข้าไปเลย เพื่อเข้าไปเสริมทัพนะครับ ถึงมันจะเป็น support แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะช่วงต้นเกมเรามีตัว damage อย่างแรงๆแบบเอริโกะอยู่แล้ว ก็หา sup เข้าไปอีกสักตัวก็ยังดีไป sup เอริโกะนะ เพราะเอริโกะมันเปราะบาง ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ว่าผมพลาดอะไรไป มีอะไรอยากจะเสริมก็บอกได้นะครับ ขอบคุณมากครับ